เออ ตกนะเอา ตก ตกลูก เออเก่งออกกำลังกายออกกำลังกาย เออเกาะไว้ หนูเป็นลิงนะลูกไม่ใช่หมา เกาะไว้ เกาะดีๆออกกำลังกายเออนั่นแหละออกกำลังกายไว้ นั่นแหละออกกำลังเออนั่นแหละฮึบฮึบยกฮึบโหนบาโหนบาอึบ ฟิตเนส ฟิตเนสนี่ป๊าพามาฟิตเนส นะเอายกก็ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบเร็วฮึบ ฮึบเร็วฮึบเออฮึบฮึบฮึบ ฮึบเออฮึบ ฮึบเร็ว ฮึบหนึ่ง สองฮึบ ฮึบ